เฮ้ hello โอ้ว้าวทุกคนสวัสดีครับ hello โอ้โหของเล่นเต็มไปหมดเลยทุกคนนี่ไล่จากตัวแรกเลยนะทุกคน สวัสดีครับน้องๆว้าว mammoth นี่ mammoth ข้ามเขาไปเลยเดินข้ามโอ้ยกล้อ แต่จะข้ามเนินได้เปล่า แล้วนี่ elephant ช้างนี่ เหมือนกับช้างตัวนี้เลยนะทุกคน โอ้ นี่อีกตัวหนึ่ง elephant elephant เหมือนกันช้างเหมือนกันนะ โอ้มีหลายสีเลยของเรานี่เดี๋ยวให้เดินลงเนินไปเลย โอ้ยกล้อ นี่นี่ elephant เหมือนกัน รีวิวทีละตัวไปเลยเหมือนกันไหมโอ้โห นี่ โอ้โห เฮ้นี่พี่ใหญ่ของเรา นี่น้องรอง ว้าว และนี่ก็ คราว แม่วัวนะครับโอ้โหดูหน้าตาแม่วัวสิทุกคน ไปเลย แม่วัว ว้าว dragon dragon โอ้ย dragon dragon เป็นอะไร เฮ้ dragon เดินได้แล้ว dragon นี่ ไปเลยไปรวมกันเลย ว้าวไทรเซราทอปส์ ไดโนเสารัส ไทรเซราทอปส์ โอ้โหโหมี dragon สามารถข้ามได้ และนี่ก็เป็น โอ้ไดโนเสารัส กินพืชนะ สายพันธุ์กินพืช โอเคทุกคน วันนี้ขอลากันไปก่อน อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา วันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย โอเค